ไหน ไม่เอาล่ามมาอีก
ไอ้ที่บูนดูนี้ ไอ้ยัง ขอลามพังแล้วหรอ
ด้านเหลืองอะ
ดำเหลืองมันเอาไปเล่นไงไอ้นั่นน่ะ
ไปที่ไหน
การในมูลอ่ะน้าไปอย่างนั้น
ไม่รู้ ตอนทำงานอะ นอก
งานที่ทำงานนั่นแหละแต่เป็นงานกราฟิก
เขาให้แยกวะ ให้พิเศษวะ
ไม่
เดี๋ยวนี้แมนยูเขาเก่งนะ
เฮ้ยให้เขาหน่อย7-8 ปี
เก่งยังเฮียอะไรเก่งเก่งเก่งไปไหนอ่ะ
<laughs> บวกลบคูณย่า
ไอ้เหี้ย เออมีดราม่าเด็กอาร์เซนอลเนี่ยไอ้ผู้หญิงเฮียนั่นน่ะ
ผู้หญิงไง
ร้องเฉยงอแง
<laughs>
งอแงโดนล้อไม่ได้
มันรับอะไร
เป็นแฟนบอลมือใหม่เงี้ยเพิ่งหัดเชียร์
ยาอ่อน
ยังรับมือรับตีนไม่ค่อยไหว
ทำไมอ่ะ ว่าพัก พักก่อนไปเดี๋ยวนี้อีก เป็นเดียวๆเลยนิดเดียว
โอ้ เรียกสักชั่วโมงนะได้เล่น
นานเกิน
เมื่อกี้พาลูกช่างไปโรงพยาบาลมา
เป็นไรอ่ะ
ลูกน้องที่บ้านเจ็บกระจู หนังมันตึง มันเป็นไอ้เนี่ย มันเป็นเด็กแบบกึ่งออทิสติกอ่ะแล้วทีนี้มันมีปัญหาตรงนี้ตรงแบบปลายควยที่แบบว่าหนังมันออกได้ไม่สุดอ่ะ ตลอดชีวิตมันก็คือแบบ มันไม่เคยเจ็บเลยอะแล้วอยู่ดีวันหนึ่งวันนี้มันควยโด
แล้วเจ็บ
แล้วมันเจ็บเพราะมันตึงไงแต่ว่า
มันไม่เคยใช้งานหรอก
ข้างในมันใหญ่ แต่หนังมันเท่าเดิม
ข้างนอกมันโตไม่ทัน
ชอบให้ใจ
เออดอกเห็ดมันใหญ่แต่หนังเท่าเดิมมันก็เลยแบบ มันเยี่ยวเจ็บ อะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ร้องไห้แบบ ส่งไปโรงพยาบาล ขีดเลยว่าขีดมันต้องขีดเปิดให้มันแบบขยาย
โอ้โหมา
เด็ก
แต่กินเดียวได้อย่างนี้แหละ
เด็กมันเป็นแบบ ไม่รู้เรื่องอ่ะ อยู่ดีก็บอกว่าพ่อเจ็บเจ็บเจ็บหำเจ็บหำเงี้ย ดีไม่เลือดให้มันแค่แบบ เจ็บเพราะมันตึงอะไร เรียบร้อยมอกรอบแปดน่าสงสารเหมือนกันนะเยี่ยมาต้องมาขีดตอนโตอ่ะ
โอ้ยังไม่เคยกินเลย
ขีดตอนโตเลย
ไม่ได้คิดจากเห็นแล้วเนี่ย
ปลายมันเหี่ยวเกินไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮ้ย
ปลายมันเหี่ยวเกิน
คืออะไรไปเหี่ยววะ
ไปเหี่ยวอ่ะ
ปลายหนังอ่ะ
เออ
เยอะเกินไง
มันยู่อ่ะ <laughs> มันหนังมันเยอะ
เอา ไม่โดน
เออ
เออแม่งสะบัดกูแล้วไอ้เหี้ย
พูดแต่เราไม่เห็นภาพเลย
ตอนฉีดแล้วมันขอบออก
ใช่ เหมือนกับไม่งั้นโอ้โห
เละเทะ
เหมือนฝักบัวที่มันตันแล้วมันแบบมันกระจายไปที่อื่น
ไม่เป็น นะไม่เป็นนะ
มันก็เป็นนี่ก่อนเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ย
โอ้เจ็บบ่อย
โอ้ ไม่งั้นเลอะขา
มันจะเหมือนแบบ
สายฉีดยางอ่ะสายฉีดยาง
ไป เอา
มึงเคยจับสายยางแล้วฉีดป่ะ
เสีย
เออเลยบีบอ่ะ
จับเสร็จแล้วบีบนั่น
บีบ
ร่วงหมดเลย
อย่างนั้นเลย จริง
โอ้ย ผมไม่แพงว่ะไปหาแบบฉีดยางแพง ถ้าปกติธรรมดาก็แพง
ธรรมดาไม่มี ไม่รู้ว่า
แต่มันต้องนอนก่อนด้วย
แต่ถ้า อันนี้เขาฉีดไม้เลือดไงพี่
ฉีดไม้แผล
เออ
แผล
แผลสวยอ่ะ เห็นโฆษณาบ่อยมากไอ้เนี่ย ที่เป็นหมอผู้หญิงใส่แว่นอ่ะ
ไปเจอกูก็ไม่กล้าคุ้มเลย
กูว่าเขินๆเนี่ย
ไม่
แต่เขาชินแล้ว
ไม่
ฮะ
มันเป็นแบบที่ตรงนั้นมันโชว์นะไม่เคยนะ
ถ้าเราไปที่นะ ก็
แบบมันเป็นงานคือเขาก็ไม่ได้อยากจะโชว์เขาอยากทำงานเขาให้เสร็จไปอ่ะ
เขาชินแล้วเขาโหเห็นมากี่คนแล้วแบบเออ
ทำงานเขา เสร็จไป ไม่งั้นหมอก็ทำงานกับศพไม่ได้
ไม่ใช่ดารา
พี่มาไงตอนนี้สอนผ่าศพอยู่
หน้าหลังเล่นหน้าหลังเลย กูเล่นหน้าหลังเออ ขึ้นหน้าหน่อย
กูว่าควรจะช่วย
เออ
พี่มาร์คสอนผ่าศพ มหาลัย
กลัว
รังสิต ศพ
แล้ว พอคิดมาก็ พอปลาย
มันยังเหนียวเหรอมันเหมือนหนังคนละอย่างกันแล้วนะ
ก็
เหมือนหนังมันจะเปื่อยไปหมดแล้ว
ว่าก็ทำอะไรไม่ปกติ คือเลือดตลอด
เขาไม่กลัวหรอก กูไม่น่ากลัว ขนาดไม่กลัวเลือดขนาด
ไม่เห็นเลือด
ไอ้เหี้ยสมองหมดไปแล้ว สมองดูไม่ได้แล้ว
มันก็ไม่เปิดดูนะ
ก็พี่มาชอบส่งให้ดูอ่ะ ก็ไม่ได้อะไรแล้วมาอาจารย์ใหญ่ แต่มันจะบริจาคร่างกายอยู่ พี่ได้ทำกันปะสภากาชาด ผมว่าเออจะบริจาคเลย
ไม่มี
บริจาคร่างกายตอนตายไงเขามีแบบ ไอ้นี่มาหาเลยด้วยแบบพวงหรีดของขวัญมาให้เลยด้วย
หลับ
เออพวกสภากาชาด
เจ้าหน้าที่นะ
เออแล้วแบบงานศพใหญ่อ่ะ สภากาชาดจัดให้งานศพใหญ่เลย ไอ้นี่ใส่มาเป็นเสื้อทีมเหรอ
อะไรนะ
ใส่มาเป็นเสื้อทีม
เออว่ะ
ร้านเดียวกันเลย
เข้าไลน์
เฮียแมนยูมันจะไม่ให้สัญญาคาริกจริงเหรอวะ
ไม่แน่
พอได้สัญญาปุ๊บเฮียเลย เหมือนโซชา
เดี๋ยวเราดูแบบนี้ก่อน เจอฟูลแลมเนี่ย
ได้เราถ้าพออย่างนี้ได้
ไอ้ ทีมใหญ่มันเล่นเกมสดไงฟูลแลมมันไม่ได้เก็บทีมใหญ่มันไม่รู้ว่ายังไง
ใจกำลังมาเลยตอนเนี้ย น่าจะแบบเอ้ยมันว่ามันได้วันนี้มันได้
เอาอะไร
ขอให้แบบ รู้แต่วันเจอซิตี้นั่นอยากจะเล่นเจอบาร์ซ่าเลยนะ
เปลี่ยนซี
มาร์คยืมไม้หน่อย
เปลี่ยนซี สองแชมป์เปลี่ยนสี่ไงสองแชมป์อ่ะเก่งนักไม่ออกมาเก่งนักออกมา
เก่งไง โอ้ยอยากเล่นไม้หัวหนักแต่ว่า
ทำไม่ได้อยู่
เลี้ยวกาเล่นไม่ได้เลี้ยวกาเลี้ยวกามันไม่มีแรง
ไม่มีแล้ว มันหนักแต่ไม้มันเบาไม้ตบจะเป็นไม้เบา
เออเนี่ยแหละหัวหนักลองเล่นดู แต่มัน